เด็กวัดเฮลั่น ถูกหวยรวยยกแก๊ง งวดนี้หวังเฮลั่นอีก ชัดๆ งวดวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ สาม เมษายน สองห้าหกสี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ พร้อมสู้กันหรือยัง ถ้ายังไหวยังมีความหวังก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่เผยกันตั้งแต่ต้นงวด จากกลุ่มเด็กวัดสุดปัง ที่ในงวดล่าสุดเฮลั่น ศูนย์ห้า กันยกแก๊ง และมาในงวดนี้ก็ไม่ผิดหวังชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวข่าวล่าสุดสดๆร้อนๆ หลังจากที่ทราบผลการออกรางวัล ในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ได้มีรายงานว่ามีเด็กวัดกลุ่มหนึ่งพร้อมชาวบ้านคนมีดวง ดีใจที่ถูกหวย ศูนย์ห้า รวยกันยกแก๊ง รวมตัวกันเพื่อมาแก้บนน้องส้มฉุนณวัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาท ด้วยของไหว้ชุดใหญ่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นรถของเด็กเล่นไฟฟ้าจำนวน หก คัน รวมทั้งชุดไหว้จำนวน เก้าสิบเก้า ชุดซึ่งจากการบอกเล่าทำให้ทราบว่า ก่อนหน้านี้เด็กวัดกลุ่มนี้ได้ทำผิดกฎที่ทางวัดกำหนดไว้ ดังนั้นจึงถูกท่านเจ้าอาวาสสั่งทำโทษ โดยให้วิ่งรอบลานจอดรถเป็นจำนวน ห้าสิบ รอบ และแน่นอนค่ะเด็กวัดแต่ละคนก็ไม่ขอพลาดที่จะนำเลข ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ไปเสี่ยงดวงกันในงวดล่าสุด และแล้วเมื่อทราบถึงผลการออกรางวัล ก็ถึงกับเฮลั่นวัด เพราะเห็นบอกว่าถูกกันยกแก๊งทั้งเด็กวัดที่ถูกทำโทษและกรรมการวัด สาธุค่ะเพื่อนๆทุกคน ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆคนดวงเฮงกลุ่มนี้ด้วย และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะหลังจากแก้บนเสร็จก่อนแยกย้ายกันกลับ กลุ่มคนดวงดีกลุ่มนี้ก็ไม่มีกั๊ก เผยเลขปลายประทัดที่ได้จากการแก้บน เพื่อให้พวกเรานำไปลุ้นรวยกันในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ ที่จะถึงนี้ ซึ่งก็สวยๆชัดๆ ห้าหนึ่ง ห้าสามสาม อีกครั้งนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสามสาม สาธุค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ใครชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ผ่าน ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน และขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ